จึง ออกหมายค้นนี้ ให้พลตำรวจให้พันตำรวจเอกภัทรวุฒิอ่อนช่วย พร้อมพวก ที่มีอำนาจค้นในสถานที่นี้ ในวันที่ สิบหก เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดสามศูนย์ นาฬิกาถึงเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา เมื่อได้ ค้น ตามหมายนี้แล้วให้ส่งของกลางหรือสิ่งของที่เกี่ยวข้อง พร้อมบันทึกการตรวจค้น และบัญชีสิ่งของไปยังกองบังคับการตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดและประชิดประพฤติมิชอบ เพื่อจัดการตามกฎหมายต่อไป